สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำส้มตำนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราอยู่คนเดียวนะคะ ก็คือสมาชิกเฮาเพิ่นไปดับไฟ ไฟป่าเกิดอีกแล้วนะคะ เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นี่แหละเนาะค่ะเนาะ แต่เราไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราได้รับมอบหมายหน้าที่มาเราก็ทำให้เต็มที่นะคะ สุภาพบุรุษไปเนาะค่ะเนาะ เราอยู่จุดนะคะ อยู่จุดเฝ้าระวังนะคะ โดยรอบนะคะ ภาพเหตุการณ์โดยรอบ <laughs> ว่างเปล่านะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนะ ตำส้มนี่อยู่คนเดียวบ่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บไม่แซ่บเราก็กินไปนะคะ <laughs> ข้าวเช้าของเฮานะคะ จะ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ เฮาไปหาฟืนอยู่เนาะค่ะ แล้วเราก็ไปเก็บยอดผักกระถินนะคะ ที่แบบว่าไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกนั่นเองเนาะค่ะ เฮาอยู่คนเดียวถ่ายได้มือเดียวเด้อค่ะเนาะ อันนี้พอเฮาได้ตำแล้วเนาะค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะ แต่บ่ได้ซิม <laughs> เสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ นี่จะเป็นผักของเรานะคะ มีอันละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวเป็นหมู่กันเด้อพี่น้อง อันนี้อ่อมไก่ของเราที่ทำอยู่บ้านนะคะ อันนี้อ่อมไก่เนาะค่ะ บรรยากาศป่าไม้ก็เริ่มแห้งอีกแล้วนะคะ ฝนไม่ตกเป็นเวลานานนะคะ เริ่มเหลียวไปเห็นสีเขียวแล้วป่าไผ่นะคะ เป็นใบแห้งๆแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วนะคะ อยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ